เฮโซทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับข้อยจูหลง นักรบมังกร ผู้เก่งกาจและกล้าหาญที่สุดในโลก สูเจ้าบังอาจเตะอลีสข้อย ข้อยจะบ่ปล่อยเจ้าลอยนวลแน่นอน ขอบใจเด้ออ้ายจูหลงที่ปกป้องข้อย บ่เป็นหยังดอก สำหรับเจ้าแล้ว ข้อยจะดูแลทั้งกายและหัวใจเลย
เฮ้อ หน้าคือแมงงอดนี่ ถึงอ้ายสิคือแมงงอดแต่อ้ายก็ตอดเจ็บเดะ เฮ้ยบักกะปู มาเป็นมารหัวใจอยู่นี่ตายไปซะมึง แอ๊ะ กูผิดซ้ำ เฮ้ลูกาดบักขามเหินป้าจ้อยเป็นแล้ววะ มันเบิดละเด้ อ้าวเป็นหยังยังเบิด กะบักสูเด้พาหมู่ไปกิน อ้าวบักสูคือบ่ชวนกูแด่
กะข้อยเห็นเจ้าอยู่กับน้องอาลีข้อยก็บ่กล้าชวนละเนาะ
เออ จั่งซั้นก็อย่าเถอะ
เอ้อ บักก๊อบปี้มึงเฮ็ดกูเฮ็ดหยัง
หยังก๊อบปี้มาหยังนี่ คือบ่ไปเลนล่าง
เอ้อ เอ้อ อย่าแทง อย่าแทง งัดมา บังอาจเป็นแค่ตัวก๊อบปี้มาฆ่าตัวจริง ตายไปซะมึง เอื้อ
โอ้สู เจ้าว่าแบบนี้เลยวะ เจ้าคิดว่าเจ้ามีผู้เดียววะ ข้อยก็มีคือกัน เจ้าข้องใจหยังเข้ามา ข้องใจแล้วเข้ามา
บ่ข้องใจดอกข้อยไปละ
เดี๋ยว อันสีเขียวๆอยู่ข้างหลังนั้นมาขามแม่นบ่ เอ้อ เอ้อ มึงเอาแท้วะสู เข้ามาดิสู อย่าหนีแม เอ้อ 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 หอกราชามังกร ตายไปซะ
เอื้อ
นี่มันต้องเยาะเย้ย เยาะเย้ย เยาะเย้ย อลูกาดขอโทษเด้อมาซ่า ให้ข้าเสี่ยวข้อย ข้อยสิบ่เอามันไว้แท้ สูอีกแล้วบ่ สู ตายซะสูเจ้า แล้วแม่นางคนนี้เจ้าเป็นไผ ตายนำสูไปซะเจ้าบ่ต้องรอด
เอ้อ มึงลงมาแต่ไส
ควายเอ้ยเนาะ สายซุ่มเนาะ จูหลงก๊อบปี้ ว่าจั่งใดสู มาอยู่นี่มาผู้เดียวเจ้าบ่ย้านข้อยบ่สู
เอ้อ เตะไก่แท้บักห่านี่
เคลื่อนที่พริบตา บังอาจเตะข้อย ข้อยบ่เอาเจ้าไว้แท้
เอ้อ
มันเป็นแว่นหยังวะหมอนี่เอาตลอดเว้ย ซุ่มตลอด เจอกันเทื่อหน้ากูบ่เอามึงไว้แท้ จูหลง โอ้ เป็นแบบนี้ต้องเอาแท้แล้วแหละ เปิดโหมดเทพเจ้า ชาร์จความเร็ว ชาร์จพลังเต็มร้อย เอ้า จูหลงเข้ามาแบบนี้ มันก็งามแล้วแหละ ตายไปซะควาย ขาวเนาะสองสามเทื่อเจ้านี่ เอ้าแม่นางคนนี้มาอยู่ผู้เดียวแบบนี้บ่ย้านบ่เจ้า ขอโทษเด้อผู้หญิง ข้อยก็บ่เว้น โอ้ เสียงฮ้องหั้นเป็นตากลับไปแทงซ้ำเนาะ เป็นจั่งใดล่ะ เจอโหมดเทพเจ้าเข้าไปตายสอง อืม อลูกาดอยู่แถวนี้บ่ ว่าจั่งใดอลูกาด เฮ้ย อย่าหนี เฮ้ย เฮ้ย หยุดก่อน เฮ้ย เคลื่อนที่พริบตา หอกราชามังกร เอื้อ ฮะ โล่อมตะ ไอ้บ้าเอ้ย
ไปละเด้อ
จูหลงฟ้าวไปหยุดก่อน หยุดก่อนจูหลง จูหลง โอ้ยเนาะหนีไวขนาดบักห่านี่เอาสูสูมาอยู่หยังนี่ ความผิดของมึงยังหลายอยู่ไดมึงไปมาขามมึงก็บ่ฮ้องกู เอ้อเตะกูหาแม่งบ่บักสูมึงว่าเตะเก่งแท้บ่อันนี้ สมน้ำหน้าบ่มึงเจอเสี่ยวกูฆ่าสอง โอ้ไปไสเบิดวะพวกนี้คือว่าบ่เห็นจักโตแล้วบ่ว่าบ่ย้านมึงบ่กล้าออกป้อม บักรถเหล็ก หัวหน้ามึงไปไส
บ่ฮู้
เฮ้ลูกาดมึงกล้ากลับมาให้กูเห็นหน้าเนาะ มาบัดนี้เข้ามาบัดนี้กูบ่ปล่อยมึงไปคือเมื่อกี้แน่นอน
เออ เออ จริงจริงเออ เออ ตายซะไอ้ควายเออ
บอกแล้วบ่มีการปล่อยเทื่อสองเฮ้ยแม่นโตหยังอันนี้น่ะเบิ่งแล้วคือลิงนี่เว้ยเนาะมึงตายไปซะบักลิงหน้าขี้มูกแห้ง
เอี้ย
โอ้มีอ่าของฟรีนี่สาวใส่สาวใส่เนาะเจ้า
<laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดา
หอกละซามังกร
เอื้อ
เกิดใหม่
เอื้อ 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 เอื้อ
ผู้ใดที่ต่อต้านข้อยก็ต้องมีจุดจบแบบนี้ ทุกคนจึงเอิ้นข้อยว่า จูล่งผู้ทรงเกียรติ